รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาติดตามช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม กู้วิกฤตโลกร้อนด้วยเทคโนโลยีสะอาดตอนที่ สาม นวัตกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานหมุนเวียนจากแหล่งพลังงานธรรมชาตินะครับนอกจากพลังงานจากลมนะครับดังที่สสอได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับความก้าวหน้าของนวัตกรรมกังหันลมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแสงอาทิตย์นะครับก็นับเป็นแหล่งพลังงานราคาถูกที่สุดที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกในปัจจุบันโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับที่มีแสงแดดเกือบตลอดทั้งปี ข้อมูลจากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พี ดี พี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าพลังงานหมุนเวียนน่าจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการใช้พลังงานทั้งหมดในประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยคาดว่าพลังงานไฟฟ้านะครับจากแสงอาทิตย์จะมีสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานหมุนเวียนทั้งหมด การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ จึงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น การนำมาใช้กับอาคารประหยัดพลังงานเพื่อผลิตไฟฟ้าและควบคุมอุณหภูมิภายในอาคาร ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีการพัฒนาฟิล์มโซล่าแบบบางยึดติดกับหลังคา หรือหน้าต่างแทนแผงโซล่าแบบเดิม เพื่อช่วยลดปัญหาเรื่องการเจาะหลังคาระหว่างติดตั้ง รวมทั้งปัญหาโครงสร้างและการรับน้ำหนัก และสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะปรับเปลี่ยนหลังคาใหม่ ก็มีหลังคากระเบื้องโซล่าทั้งแบบลอนคู่และแบบแผ่นเรียบนะครับที่เคลือบติดด้วยชั้นฟิล์มบางๆ ประกบด้วยกระจกคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงทนทานกันแรงกระแทกและกันน้ำ ซึ่งนอกจากผลิตพลังงานได้แล้วนะครับ ยังมีความสวยงามกว่าหลังคาที่ติดแผงโซล่าแบบเดิม นอกจากนี้นะครับยังมีผู้คิดค้นสีทาบ้านที่เรียกว่าสีโซล่าสำหรับทาภายนอกอาคารที่ทำหน้าที่เหมือนแผงหรือแผ่นฟิล์มโซล่าแต่ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความทนทานและลดต้นทุนนะครับก่อนนำออกสู่ตลาด ความเคลื่อนไหวในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ มีให้เห็นได้นะครับจนแทบไม่ทันเลยนะครับ และที่น่าจับตามองอีกเรื่องหนึ่งนะครับได้แก่การพัฒนาสารเคลือบรถพลังแสงอาทิตย์ที่สามารถชาร์จรถไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์ไม่ว่ารถจะจอดอยู่หรือกำลังเคลื่อนที่ไม่ต้องเสียเวลานะครับรอชาร์จแบตกันอีกต่อไปแต่คงต้องอดใจรอฟังข่าวนะครับว่าจะมีการผลิตจำหน่ายเมื่อไหร่ครับและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect